สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนมาทำวุ้นมะพร้าวอ่อนนะคะ รสชาติหวานเย็นชื่นใจ เอาไปแช่น้ำแข็งสุดยอดเลยนะคะ แช่ตู้เย็นก็ได้นะคะ เราไปดูวิธีการทำและวัตถุดิบกันนะคะ วัตถุดิบในการทำวุ้นมะพร้าวอ่อน ก็มีน้ำมะพร้าว 900 กรัม เนื้อมะพร้าว น้ำตาลทราย 120 กรัม ผงวุ้น ช้อนชาครึ่ง เจลาติน 1 ช้อนชา รวมกันนะคะ เราไปดูขั้นตอนในการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็เทผงวุ้นกับผงเจลาตินลงไปในน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วก็คนให้ผงวุ้นละลายนะคะ น้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ ให้ผงวุ้นเขาอิ่มตัว พอพักวุ้นได้ครบเวลาแล้วก็มาตั้งไฟเลยนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่คนเขาจะไหม้หม้อนะคะ ก็จะติดก้นหม้อแล้วก็จะไหม้ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าผงวุ้นจะละลายนะคะ ตักขึ้นมาถ้าไม่มีผงวุ้นติดทัพพีก็คือใช้ได้นะคะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าผงวุ้นยังมีติดทัพพีอยู่ คนไปเรื่อยๆ พอเราเอาทัพพีขึ้นมา ผงวุ้นไม่ติดก็คือวุ้นละลายแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปเลยค่ะ ต้มต่อไปจนน้ำเขาเดือดปุดๆๆๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลย ต้มจนหม้อเขาเดือด เราก็ปิดเตาเลยนะคะ แล้วก็พักให้เขาอุ่นๆ แล้วก็มาใส่มะพร้าวเลยนะคะ ใส่ลูกมะพร้าวเลย พอเขาเริ่มอุ่นแล้วก็ตักใส่ลูกมะพร้าวเลยนะคะ ยายอ้วนก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ รอให้เขาเซ็ตตัวให้เขาเย็นก่อนนะคะ ค่อยมาดูใหม่ วุ้นมะพร้าวอ่อนยายอ้วนก็แข็งตัวแล้วนะคะ นะ สวยงามน่ารับประทานไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆลองมาทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนสูตรนี้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ยายอ้วนมาทำวุ้นมะพร้าว วุ้นมะพร้าวอ่อนนะ